สวัสดีจ้าวันนี้ชวนเดินเล่น สะพานใหม่แต่ไม่ใช่เดินที่ตลาดนะ เดินริมฟุตบาท ด้านซ้ายของสะพานใหม่ บรรยากาศเป็นยังไงตอนนี้ก็ยังเป็นบรรยากาศเดิมๆอยู่นะออกพหลโยธิน52สะพานใหม่ ลงสถานีรถไฟฟ้าสะพานใหม่ได้เลยแล้วก็เดินลง สะพานลอย ใครจะซื้อลอตเตอรี่ก็มีบริการทุกจุดเลยนะที่ตีนสะพานลอย ด้านหน้าก็จะเป็นตลาดสะพานใหม่ ร้านขายของจีปาถะริมถนนเดินดูไปเรื่อยๆ โรงรับจำนำก็มีนะจ๊ะ ริมทางก็จะมีขายก๋วยเตี๋ยว โรงรับจำนำติดกับร้านทองเลย ออกจากโรงจำนำก็มาซื้อทอง แม่ค้าขายข้าวแกงข้าวถุง ข้าวแกงถุงก็มีข้าวแกงกล่องก็มีนะอาหารกล่องก็มีตอนเย็นๆ บรรยากาศรถก็กำลังเยอะอยู่นะ ซ่อมนาฬิกา วัสดุสุขภัณฑ์ ร้านทองมีหลายร้านเลยนี่ ร้านขายเฟอร์นิเจอร์ เยอะแยะ หลายร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มี รถไฟฟ้าสะพานใหม่ขายเครื่องมือทางการแพทย์นะรถเข็นคนป่วย ด้านหน้าเขากำลังจะสร้าง ยิ่งเจริญสแควร์ศูนย์การค้ายิ่งเจริญสแควร์อยู่ด้านหน้าสร้างใกล้เสร็จแล้ว ร้านยาหนึ่งก็มีนะแถวนี้ร้านยาหนึ่งสอเจริญเภสัชร้าน ขายยาถูกมากเลย คลินิกเสริมความงามก็มีนะจ๊ะ ร้านตัดผม ใกล้กับร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์ รถสองแถววิ่งไปวัดเกาะด้วย ร้านส้มจ้ะ ร้านข้าวมันไก่ก็มีนะจ๊ะ ร้านแว่นตาเอื้ออาทรก็มีนะกรอบตาเริ่มต้นที่290 บาท เชิญมาแวะได้นะจ๊ะขายอาหารสัตว์ก็มี ก็ยังถือว่าเป็นตลาดเก่าๆอยู่นะเป็นแบบดั้งเดิม พวกสมุนไพรต่างๆก็มีนะพวกสมุนไพร ห้างเที่ยงตรง ตรงนี้ร้านขายแก๊สนะ ถูกๆร้านถ่ายรูปก็ยังมีอยู่เลย ดั้งเดิมมากๆยังอยู่ได้เนาะ ร้านข้าวร้านทอง ร้านขายมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีนะตอนนี้เขากำลังฮิตเลย ไม่น่าแพง ร้านขายพระเครื่องก็มีนะริมฟุตบาท ร้านทำฟันก็มีนะทำฟันริมฟุตบาทจ้ะ ร้านทำฟันริมฟุตบาทสะพานใหม่มีนะจ๊ะ ถูกๆใครจะกล้าทำ น่าจะมีคนทำอยู่ร้านซ่อมนาฬิกา ก็มีนะจ๊ะดั้งเดิมเลย รถเริ่มติดแล้วเนี่ยร้านขายข้าวแตนยังมีเลย แผงขายลอตเตอรี่ มีเป็นแถวยาวเลย เอาขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะจ๊ะ ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าสีเสือต่างๆนี่รถเริ่มติดแล้ว ร้านทำฟัน ร้านทำฟันมีหลายร้านเลยเนี่ย ไม่รู้รับขูดหินปูนหรือเปล่านี่ คลินิกทันตกรรมยังมีเลย อยู่ติดกับร้านทำฟันฟุตปาท ราคาน่าจะฟ้ากระเหวเลยมั้ง ซื้อขายแลกเปลี่ยนจัดทุกชนิด แบบดั้งเดิมมีร้านโชห่วยรองเท้า เยอะแยะ ชุดรอดอยังมีเลย ชุดกีฬารอดอร้านโชห่วย ตอนนี้ร้านทองเยอะนะ ร้านทองแพนด้าเยาวราชเนี่ยมาอยู่ที่นี่ ร้านรับย้อมผ้ายังมีเลยนะ ยังมีอยู่เลยนะเนี่ยร้านรับย้อมผ้ามาที่นี่ได้เลย เดี๋ยวนี้หายากแล้ว จากสะพานใหม่มาถึงบิ๊กซีก็เดินประมาณเกือบเกือบโลมั้ง ก็มาเดินในห้างบิ๊กซี บิ๊กซีสะพานใหม่จ้ะ ซุปเปอร์มาร์เก็ต ตลาดนัดหน้าบิ๊กซีสะพานใหม่ ก็จะมีร้านขายข้าวแกงขายอาหารเยอะแยะนะ ตลาดนัด น้ำพริกกะทูก็มีนะ น้ำพริกกะปิก็มี หลายร้านเลย ขนมจีน พวกยำต่างๆ ส้มตำก็มีนะ ขนมครกก็มี หมูทอด ร้านหมูทอด ลอดช่อง น้ำเต้าหู้ ไก่ย่าง ไก่ทอด ซูชิญี่ปุ่นก็มีนะ ร้านผลไม้ ร้านยำน่ากินมากเลย น้ำพริกก็มีนะจ๊ะ น้ำพริกขนมหวานก็มี ขนมหวาน ทอดจ้ะ ขนมหวาน ลูกชิ้นก็มี ยาวเลยนะ ตลาดนัดหน้าบิ๊กซีนี่ก็จะมีทุกวันเลยนะ ของขายเยอะ ของขายเยอะเลย ร้านน้ำปั่นก็มี ร้านข้าวแตน ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบิ๊กซีสะพานใหม่ ของขายเยอะแยะ ของกิน อยู่เมืองไทยไม่ต้องกลัวอดนะ ของขายเยอะแยะ ลงมาหน่อยก็เป็นสกายซิตี้คอนโดนะ ออกมาแล้วจากห้างแล้วก็มืดแล้วล่ะ ด้านบนก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีเขียว จากสถานีสะพานใหม่ จากคูคตน่ะ ยาวไปถึงหมอชิตเลย ช่วงนี้ฟรี นั่งฟรีนะ ปีหน้าเก็บตังค์แล้ว บรรยากาศโพล้เพล้ช่วงเย็น ร้านขายมอเตอร์ไซค์ เดินยาวไปข้างบนก็จะเป็นสกายวอล์ก ศูนย์ทันตกรรมเดนทัลแคร์ สะพานใหม่ โจ๊กสามย่านเปิด 24 ชั่วโมง บรรยากาศคึกคักมากเลยช่วงเย็น ร้านค้าต่างๆมากมาย ของขายยาวเลย ริมฟุตบาท คนเยอะมากเลย จอกแจจอแจ ร้านขายยำ อาหารตามสั่ง ร้านขายวัสดุก่อสร้างเครื่องสุขภัณฑ์ต่างๆ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อน้ำใสอร่อยมากเลยขอบอก ตรงนี้ก็มีโรงรับจำนำนะจ๊ะ โรงรับจำนำหลายโรงเลย ต้มเลือดหมูสะพานใหม่ บรรยากาศยามโพล้เพล้ รถเริ่มคล่องตัวแล้วล่ะ ช่วงเย็นๆรถติด ตรงข้ามก็จะเป็นร้านโชห่วยต่างๆ ตรงนี้ก็ร้านขายชุดราตรี ขายเสื้อผ้านักเรียนนักศึกษา ผ่านมาก็เป็นกองซ่อมเครื่องสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์สะพานใหม่ กองพันทหารสื่อสาร กองพันทหารสื่อสารที่ 21 ร้านทำผมซาลอน พหลโยธิน 59 สถานีรถไฟฟ้า จากสะพานใหม่มาสถานีรถไฟฟ้าก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ลูกแมวเต็มเลย แมวเหมียว เนี่ยก็จะประมาณนี้ บรรยากาศริมถนนสะพานใหม่ จากสะพานใหม่มาพหลโยธิน 59 ก็มีประมาณนี้นะจ๊ะ มืดแล้วกลับบ้านดีกว่า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย ช่วงเย็นรถขาเข้าก็โล่งๆ ส่วนรถขาออกก็ติด คนก็กลับบ้านกันหลังจากกลับจากทำงาน บ๊ายบายอีกรอบหนึ่งจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า